เอาเลยครับผมก็มาพบกับเกม R.E.P.O นั่นคือเกมหุ่นยนต์ที่เราไปเก็บขยะในบ้านผีหรือเปล่า อันนี้ก็เห็นเขามันมาลดราคาว่ามันจะสนุกกันขนาดไหนแล้ว มันจะตื่นเต้นเร้าใจกันแค่ไหนแล้วกันครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมกดเป็น host เลยละกัน เพื่อชวนน้องเข้ามาเล่น เฮ้ย
โอเคครับ
ตัวอะไรกันวะเนี่ย
<laughs> ไม่ได้คุย เออ พี่มานี่คือเขาจะบอกอะไร
ครับได้ครับ
คือ กด Q ใช่ไหมมันจะเป็นการที่
เฮ้ย
เราแบบว่าพับ
อ๋อ พับไปได้
เออสมมติ
โอเค โอเค
หมายถึงว่า เราย่อแบบหดตัวแต่ถ้าเรากด
แล้ว แอบเหรอ
control อะ control คลิป control จะกลายเป็นการสไลด์แบบวิ่งอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
โอเค เข้าใจ เข้าใจ อ๋อ เอาไว้วิ่งหนีเหรอ
แล้ว เวลาเราใช่วิ่งหนี stamina มีแค่40แล้วก็
โอเค
เวลาวิ่งหลบอะแบบเนี่ยให้หลบเข้าใต้แบบซอกอะ
โอ้โห เรื่องการวิ่งอ่ะ
แล้วก็เนี่ย Q เอาไว้หลบแบบอันนี้เขาไม่แน่ใจว่าเอาไว้หลบอะไรอะ
กูก็ถนัด
ยังไม่เคยแบบใช้แล้วเห็นผลสักทีอะ
โอเค
เอ้ยพี่ลองทำดิพี่ลองกด Q ดิ อ๋อถ้ากด Q แล้วเรายกเพื่อนได้
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
<laughs> เออนี่เขายกพี่เนี่ย
อ้าวแล้วพี่กดออกไงอ่ะ เฮ้ยแล้วมันกดยกกดตัวอะไรวะ
ก็ออกไม่ได้เพราะเขายกพี่อยู่ กดคลิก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 ซ้าย
ย่อย
คลิกซ้ายไง
มึงก็ย่อดิมึงอ่ะ
พี่กดอะไร
อ่ะ กูไม่ปล่อยด้วยไอ้เหี้ย
เอ้ยแล้วก็แล้วมันสามารถแบ่งเลือดกันได้นะสมมติว่าเขามีเลือด101พี่เหลือ1เขาสามารถแบบ เอาเลือดให้พี่ได้
โอเคเอ้ย
ลดเลือดเขาก็จะลด
นี่ไอ้เหี้ยแม่มันไฮเทคขนาดใช้ลายนิ้วมือเลยเหรอ
ไหนพี่ไม่ใช่
ต้องนึงนะ
เฮ้ยให้ ไอ้หน่อชาเขียว
ได้ยินไหมเนี่ยได้ยินใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเร็วได้ยินได้ยินได้ยิน เฮ้ย เฮียเราต้องหาอะไรวะ
เห็นปะพี่เห็นของปะพี่เห็นไหมว่ามันแพร่เราหา10,000 ดอลน่ะ
อ่า
10,500 ดอล
เฮ้ยไอ้เชี่ยนี่
อันนี้ต้องช่วยกันยกนะถ้าเกิดว่าเราทำร่วงอ่ะมูลค่ามันจะลดนะ
ไอ้เนี่ยเหรอ โอ้9,000ไอ้เหี้ยชิ้นเดียวก็ออกได้เลยนี่หว่า
<laughs> ไม่แต่ว่าเราต้องเอาโบนัสด้วยพี่เข้าใจไหม
ก็ไอ้ตะเป้ไม่มาช่วยไอ้ตะเป้ไปเอาไอ้นู้นอยู่นะ ยกไม่ไหวอะ
พี่เพชรช่วยยกหน่อย
2,000นะได้มาแล้วอ่ะ
เนี่ย9,000เนี่ย
โอ้ติดโรคว่ะ
อันเนี้ยเราเข้ามาเอาไม่เอามาไว้ข้างในก่อน
โอเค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 
มา คือเราอย่าเพิ่งเอาครบมูลค่านะเราเอาวางไว้ก่อนโอเคไหมเอาไว้ตรงนี้
กูเจอลิงกูเจอลิงลิงจิ๊กเจี๊ยกรักจริงๆอ่ะ
เอาใส่เอาใส่
ลิงจิ๊กเจี๊ยกจิ๊กเจี๊ยกจิ๊กเจี๊ยกใช่ไหม อืม
หนาคนหลอกอะ
เฮ้ยอย่ามอง
โอ้ย
อย่ามองตาได้ไหมอย่ามองตาฉันนะ เฮ้ย
เฮ้ย
ใครมาเปิดประตูนี้
เขาเอง โอ้ยพี่
เฮ้ยอะไร
มันอยู่นี่
ปิดประตูก่อน เอา
ต้องจุกนะจุกนะ
เฮ้ยมันเปิดประตูมันเปิดประตู
เปิด
อ่าเอ้ยเอา
มันมีคนมีผี แล้วก็ไปหาห้องอื่นเอารถมาเฮ้ย มันอยู่ไหนอะมันจะมาหาเราปะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
โอ้ยกูติดโอ้ยพลิกเข้าตาเฮีย
เฮ้ยเอารถมา เอารถมาไม่เอามาก่อน
เฮ้ย
พี่เอามาก่อน
อะไรอ่ะ
เอารถมาก่อน
เนี่ยมันอันนี้นะ
หืม
พี่ออกมานะมันฆ่าพี่นะ พี่แม่
ไป เอ้ย
ตาย
กูจะไปตายได้เลยเฮียไปมึงนะ เรามาเก็บอาวุธกัน
เฮ้ยถ้าพี่เป้ตายใช่ไหมเราต้องเอาหัวพี่เป้อะใส่ในรถเข็นแล้วก็ไปปั๊มเงิน
ไหน มี เฮ้ยเฮ้ยมันมีลูกตามันจ้องกู อ๋ออ๋อเดี๋ยวกูก่อน
หลบดิหลบดิ
อ๋ออ๋อ
พี่เขาโดนเนี่ยไปเนี่ยไปโดนตายตัวแล้วเสียง
ต้องทำไงอ่ะ
เขาต้องหลบเขาต้องหันหน้าหนี เมียนรถ
แล้วก็มึงจะไปบอกมาทำไมล่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วพี่บอกทำไม
อ๋อ ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วรถเข็นเราข้างไงวะ
เอาไว้นั่นก็ได้พี่เราไปหาของมาใส่ แล้วเราเอาหัวพี่เป้ใส่รถด้วยนะ ไอ้หัวหายละไอ้ตาหายละ
โอเค
หาของ
ไหนไม่อุ้ยด
นี่ไงอันนึงี
กูเจอเขาเรียกว่าต้นไม้ม็อบเหรอ <laughs>
ใส่ใส่ใส่
เขาเรียกต้นไม้อะไรวะไอ้เหี้ยเนี่ยกูจำไม่ได้แล้ว
เอ้ยรูปโลก
ไหนเราได้เงินเท่าไหร่หรอวะ อุ้ยเดือนเกินหมื่นแล้วนี่ เรามันรวย
ใช่แต่ หาอีกได้นะเพราะว่า มันจะเป็นโบนัส
อ๋อเหรอ
ใช่ แต่ทาง เอ๊ะไม่ได้ หาหัวพี่เป้ก่อนพี่เป้ตายตรงไหนวะพี่หาหัวพี่เป้หน่อยเอ้ยพี่พื้น
อ่ะ เนี่ย
เนี่ย
เอาชุดไหนวะ
เอาใส่ในรถเข็นเราลองไปปั๊มเงินแล้วพี่เป้จะเกิด มันไปไหนแล้ววะผีอะ
เอออยากเห็นปีศาจว่ะไม่เคยเห็นปีศาจเลย อ๋อมันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
ไม่รู้ ของเนี่ยของ โอ๊ย
เฮ้ยมันไปได้อีกมึงรอกูก่อนจะทิ้งกู
พี่หาของเลย ไม่จะเอาของไปใส่รถ
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันลบ31เลยมันของตกอ่ะ
อย่ากลัวดิ
กูไม่ได้กลัวกูแค่ตกใจ ไปไปไป
อ๋อเนี่ยไว้นี่
เขาต้องวิ่งเข้าไปสุดเลยเดี๋ยวนี้จะมีอะไรวะข้างในสุดเลยอ่ะ มันมีอะไรให้เราไปบ้างวะ
ไอ้นี่ของขวามือเนี่ย
เดี๋ยวค่อยไปเอาจานอ่ะเว้ยโอ้โห
จาน 3,000 โอ๊ย
กูไม่ได้ทำนะ กูไม่ได้ทำไม่ต้องมองหน้ากูเลิกลักขนาดนั้น ไปเร็วข้างในข้างในนู่น มึงว่ามีตัวอะไรข้างในปะ
พี่เอาเลยเข้าไปดิ ไม่มีของอยู่บนโต๊ะ โอ้ยของเต็มเลยไปเอารถก่อน หิวหิว
เฮ้ยมาเหรอ
ใช่เอาของมาแล้ว
เนี่ยกูเจอเพชรด้วย
ใส่ เอ้ย ใจเย็นๆดิ
เฮียต้อง4,000กู อ๋อกระทะ ชนไม่ได้เนี่ยว่ะเพชรมันแข็งไม่ใช่เหรอวะเนี่ยฮะ
เพชรมันเป็นแก้วปะในเนี่ย
เหรอเพชรแก้วขายอุ้ย ก็ขายมันไม่ได้แพงดิวะ คิดตั้ง600 บาทเราไปเขียว
หมดแล้วเราต้องไปขายแล้ว
ไป เทไปเลยเดี๋ยวนำเองไอ้หนู ไม่มีอะไรที่น่ากลัวสำหรับพวกเราหรอกนะ ตอนเนี้ย เฮ้ยนี่ค่าพายอาร์ยกกำลัง8นี่น่ะ บล็อกสี่เหลี่ยม 4 คูณ 4เท่ากับ8เป็นไงล่ะโหโคตรเก่งกูน่ะ
เอาดี เอ้ยรถเข็นยังตามเขาอยู่ไหมอ่ะ
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่ เฮ้ยมึงดึงเร็วจังวะ อ้าว
อะไรหล่นไหม เดี๋ยวเอาไอ้สี่เหลี่ยมนั้นเข้าก่อนนะแล้วค่อยเอารถเข็นเข้าตาม
สองคนเข้าไหววะเนี่ยเฮีย
ไว้มา นี่อันนี้ใส่ตรงนี้
อ๋อ อ๋อต้องชั่งน้ำหนักด้วยเหรอ
ใช่เอาไว้นี่9,000เห็นไหมมันไม่พอเราต้องเอารถเข็นเข้ามา ฝั่งนู้น ดันเข้าไป เอาเอ้ยมันหนีบนะพี่เดี๋ยวตาย
โอ้17,000อะไรอ่ะ
มันจะอันนี้ไงพี่เป้จะเกิดเห็นไหมเราได้โบนัสด้วย
โห วิไม่เห็นปีศาจสักตัว
พี่เป้เกิดแล้ว
อ่าแอบแบก
ไปเร็วไปเร็วอันนี้เราครบแล้ว แปดเลยเหรอเว้ยเย้รถโคตรแรงอ่ะ ทำไมไม่มีรถเข็นอันเล็กอ่ะเอ้ยแพงนะลองเงินติดลบนะเลือกหยิบดีๆนะพี่ทุกอย่างมันเสียเงินนะในเนี้ย
เฮ้ยมีปืนด้วย
ใครเคี้ยวอะไรวะ
stamina อัปเกรด
กินข้าวอยู่
<laughs> เอาเราเลือกไปไหมอ่ะหรือว่าไม่เอา
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะไอ้พวกเนี้ย
ระเบิด
ขอระเบิดติดตัวสักอันหนึ่งได้ไหม กดไงอ่ะ
อ่ะลองดูดิ3,000อ่ะใครซื้ออะไรอ่ะลบ2,000อ่ะ
เนี่ย
stamina
กด
เอาผิด
กดไงอ่ะมันต้องเอาไปไว้ไหนอ่ะ
เอาไปไว้ในช่องเดิมน่ะสีเหลืองอ่ะ
เนี่ยเหรอ
ไหนดูดิพี่เป๊ะ ใช่
อ๋อ
อันนี้คืออะไรเราซื้อกันไหม
เฮ้ยแข็งแกร่ง
เก็บ
ไงซื้ออะไรมา ใช้เลย
เอาระเบิดให้หน่อย
ระเบิดอยู่ไหน เออพี่หมุดพี่พกไปได้นะหมายถึงว่าพี่กด คลิกไว้ใช่ไหมเอ้ย
เฮ้ย
พี่วัด
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยว
กูไม่รู้ว่ากดจะยังไง
คือกดหยิบขึ้นมาใช่ไหมแล้วพี่กดเลขหนึ่งเห็นป่ะว่ามันมีสล็อต1 2 3 อ่ะ
อ๋อไอ้เหี้ยเอ้ยระเบิดกู
มันคือการเก็บไปด้วย
3,000เลยแม่
จบแล้ว
<laughs>
ปะ
เอาแล้วก็กล่อง stamina วิ่งมาไม่เห็นมีเลย
อยู่ข้างในมันกระเด็นอ่ะ พี่มดกดใช้แล้วเหรอ
เปล่านะ มันน่าจะโดนระเบิดพังไปมั้ง
สวย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เลือดมี26เองอ่ะตายได้เลย
เราไปลุยกันดีกว่า
ไม่มันชาร์จ stamina พี่ลองยืนเฉยๆก่อนดิว่ามันจะขึ้นเรื่อยๆ
อ้าว เฮ้ยกูแข็งแรงขนาดพังประตูได้เลยเหรอวะ โอ้ยมึง
เฮ้ยโทษ
เออจนกู อะไร
หาของหาของ
เกิดใหม่ อ๋อแถบดูได้เหรอโอเค
ใช่
เฮ้ย ทำไมทุกที่
โอ๊ยพี่เป้ขอโทษ ขอโทษขอโทษพี่ เอ้ยของ
เฮ้ยไปไหนกันหมดอ่ะ
จบ นาฬิกา
มีคนเก็บนาฬิกาเอ้ยนี่กูได้อะไรวะอะไรวะ
เพชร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 
กูเอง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 เฮ้ยอย่าแย่งกู
เอ้ยขอช่วย
โอเค
ถอย ไอ้มดจะมาแย่งกูดึงดิ
เฮ้ยตรงนี้มี
ของแค่นี้ก็ยังจะแย่งกูเนาะ
<laughs> มีเก้าอี้ด้วย ไหนปะ ใครไม่ได้อ่านหนังสือแต่แถวนี้วะเนี่ย เชี่ย
อะไร
มีโต๊ะอ่านหนังสือด้วย อันนี้บ้านของคล้ายๆบ้านของท่านเขาเลยนะพวกแดคูล่าหรืออะไรเงี้ยประตูอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าประตูเกตนะ
จริงนะ หาดีๆตามชงตามชั้น
งั้นทำไมห้องนี้มีกุญแจล็อก
เฮ้ย พี่เป้ปิดฝาหน่อย
ได้เลย ละ
อ๋อนี่วิธีแอบกูเอ้ยกูขึ้นไม่ได้เปิดฝาก่อน โอเคปะ เราไปลุยกันดีกว่า
อืมเข็นไปเข็นไป อันนี้ทางนี้ ไม่ใช่ผิดทางไอ้ทางมา ตัวโคตรตลกเลยอ่ะ
เฮ้ยเปิดกันมีอะไรไหมปุ๊บเปิดตรงนู้นเร็วก็เปิดนู้นเร็วเปิดนู้นเร็วเฮ้ย ไม่มีอะไรเลย บ้านนี้มันบ้านจน
เฮ้ยเอ้ยผมเหลือ400เอามาเป็น400เลยนะ เฮ้ยมันกัดของเนี่ยมันต้องใช้ระเบิดเว้ยอันเนี้ย
เฮ้ย ใครมันกัดของ
เอาดึงมันออกมาดึงมันออกมา
เฮ้ย เอามัน
ดึงมันออกมา
ดึงออก
ฆ่ามัน
อุ้ยโห เฮ้ยมันทุบ
เฮ้ย จับมันได้หน่อย
ทุบ โอ้เหลือขวด
เอ้ยเอ้ย
เห
เดียวโอ้
เอ้ยเพชรกู
ลือ2,700
เพชรกูเพชรกูโอ้โหพี่เป้โดน
อุ้ย
เอ้ยอย่าเดินชนดิ
เพชรกู เหี้ยดีดึงแม่งเลย
ไอ้หมู
อย่าเดินชนดิ
เอ้ยเพชรกูสะเก็บ
พี่อย่าเดินชนดิ
ว่าเราวันนี้เราจนไอ้เหี้ย
พี่ถ้าเกิดว่ามันมากินของอีกอ่ะพี่จับมันทุ่มเลยนะไอ้พวกนั้นอ่ะ
ไอ้พวกคนแค่ทั้งเจ็ดสโนไวท์อะนะ
อุ้ยเจ้าของ 10,000 10,000 10,000
อย่าชนนะอย่าชนนะเปิดประตูก่อนเปิดประตูก่อน ช่วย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 
ไหน
ช้าช้าเอ้ย
พี่อันนี้
โอ้เดี๋ยว
ลบแล้วยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นช้าช้าช้า
โอเคโอเคมา
ช้าช้า เอาไปวาง
เข้ารถมาเข้ารถมา
วางวางวางปล่อย
สวยสวยเอ้ยได้นะได้นะ
ได้ดีเรามันสามัคคี
เฮ้ยมงกุฎ
สามัคคีคือพัง
อย่างกูดึงไงมุดยังอีก
<laughs> มีคนรู้
นี่หัวพี่เป้ เอาหัวพี่เป้มาด้วย ดูมันดีๆนะว่ามันอยู่ไหน
โอ้ยเจอ หนังสือเจอหนังสือ2,400รวยครับงานนี้
เฮ้ยเดี๋ยวทุบมันทุบมัน
อย่ามาเล่นอะไรเล่นลิ้นเหรอเล่นลิ้นเหรออ๋อ อ๋อข้างหลัง
คือถุงมัน
ไอ้เชี่ยดิ ไอ้ดีดี เออเอาให้แตกไปเลย เงินเราไม่เหลือแล้วอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ ไม่ใช่มันเหลืออยู่แต่ว่า อันนี้มัน พี่ยกหน่อย
ยกแล้วยกแล้ว
เฮ้ฟังเลยไป
ไปเก็บต่อเหรอ
ใช่ต้องไปเก็บต่อ หาของกัน เฮ้ยมันมา พี่มดหาที่หลบ
โอ้โอ้ลงก่อน ไปยัง ไปยัง
มันอยู่หน้าเขา เอาพี่เป้มา ดึงครับไป ออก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  ออกออก
เอ้ยพี่ดึงมันมามันมา
พี่เป้ตื่น
เออ
ผมมาแล้วเหรอ
ไปพี่เป้
ไป ไอ้บ้าน
ออมไปแล้วกลัวออมถ้ามันมาปุ๊บโยนพี่เป้ไปหาผีเลย
ไม่ โอ๊ยมันมามันมา
มา
แอบก่อนนะมันยังอยู่นะ เฮ้ยมันมา ไปเยอะ ไปเยอะ โอ๊ยมันเห็น
ออม
โอ๊ยแล้วกูตาย
เอานอนตาย
พี่เป้ พี่เป้ ไปด้วยไปด้วยคุย
ทำไมเด็กนี้เต็มเลย โอ้ยไอ้มดมันจะฆ่ากูไอ้มดช่วยด้วย
กูช่วยกูแล้วเอาช่วยแล้วกูช่วย เออ พี่เป้ขอเลือดเลยดิ ฉีดมาให้ตัวได้ปะ
กูเลือกกูเหลือหนึ่งไอ้มด
ปะเราต้องกลับ
เดี๋ยวมันทิ้ง เฮ้ยมุดเพียบเลยมุดตัวใหญ่หมา
เฮ้ย เฮ้ยมันก้มยังไงวะพี่เป้ ไอ้เหี้ย
ไอ้มดตัวใหญ่มา
เอาละ ตีมัน โอ้กูดูแลคนเดียวเลยนะ
ทำไมเยอะอย่างวะ
เราต้องเอารถเข็นกลับไปแล้ววะ ไม่ต้องวะเราวิ่งได้เลยปะ ไม่ต้องเอารถเข็นกลับแน่เลยพี่เป้
ใช่แต่ตอนนี้ ตัวเด็กนี่เพียบเลย
ไป
เฮ้ยไอ้มึงโยนใส่กูทำไม
อ่ะ พี่เป้เราต้องเดินแล้วตีเดินเดินแล้วตีเดินแล้วตี ออมปล่อยทิ้งไว้ได้ไหมวะ
ไม่เด็กมันเยอะจังเลยเด็ก
ไปวิ่งวิ่งวิ่งพี่เป้วิ่ง
วิ่งไปไหนแล้วรถอ่ะ
โอ้ย
มุด ก็ไปโต๊ะวันนี้
เอ้ยมึงตามกูลงไป ไปเลยนะ โอ้ยยังเหนื่อย เข้ามาเลย สู้ปะล่ะสู้ปะล่ะ สู้เหรอสู้เหรอสู้เหรอ สู้เหรอ สู้เหรอ Let's go ไป ไปแล้ว บ๊ายบาย
เขาไปกันหมดแล้ว
อะไร
เขาไปกันหมดแล้ว
เฮ้ยแต่ฉันยังรอดเพื่อเอาเงินเก่าให้พวกแกได้นะ